สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่องจำนวนเฉพาะเด็กๆจะสามารถเรียนรู้และเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาศึกษาพร้อมกันเลยครับสำหรับในหัวข้อเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆจำนวนเฉพาะนะครับหมายถึงจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2จำนวนก็คือ1และตัวมันเองนะครับเด็กๆดังนั้นเรามาพิจารณาจำนวนต่อไปนี้นะครับ1นะครับมีตัวประกอบ1ตัวก็คือ1นั่นเองนะครับ2มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และ2หรือว่า2มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และตัวมันเองนะครับ3มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และ3หรือว่า3มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และตัวมันเองนะครับ4มีตัวประกอบ3ตัวก็คือ1 2และ4นั่นเอง5มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และ5หรือว่า5มีตัวประกอบ2ตัวก็คือ1และตัวมันเองนะครับ6มีตัวประกอบ4ตัวก็คือ1 2 3และ6นะครับเด็กๆเมื่อเราลองพิจารณานะครับตัวเลขที่คุณครูนำมาให้นะครับ1ถึง6เราจะสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ1มีตัวประกอบ1ตัวนะครับก็คือ1ซึ่งไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ2 3และ5มีตัวประกอบอยู่2ตัวก็คือ1กับตัวมันเองนั่นก็คือ2 3และ5เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆต่อไปนะครับ4มีตัวประกอบอยู่3ตัวก็คือ1 2และ4นั่นก็คือไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองตัวเลขต่อไปตัวเลขสุดท้ายก็คือ6นะครับมีตัวประกอบอยู่4ตัวก็คือ1 2 3และ6นั่นเองนะครับเด็กๆซึ่งไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักความหมายของจำนวนเฉพาะนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูวิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะนะครับ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าจำนวนที่เราต้องการตรวจสอบเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่านะครับเด็กๆ การตรวจสอบจำนวนเฉพาะในวิธีที่1นะครับที่คุณครูเอามาให้เด็กๆได้ดูนะครับ ก็คือการตรวจสอบโดยใช้ตะแกรงร่อนของเอราทอสเทนิสนะครับ เอราทอสเทนิสนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะครับ ซึ่งมีชีวิตอยู่ประมาณปี 276 ถึง 194 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ได้คิดวิธีการหาจำนวนเฉพาะนะครับ ที่อยู่ระหว่าง 1 กับจำนวนนับที่เราต้องการหานะครับ โดยตัดจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทิ้ง วิธีการนี้เรียกว่าตะแกรงของเอราทอสเทนิสนะครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะของเอราทอสเทนิสนะครับ จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆได้ลองฝึกคุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้แน่นอนนะครับ ซึ่งคุณครูจะขอใช้วิธีของเอราทอสเทนิสนะครับในการหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 50 นะครับมาให้เด็กๆได้ดูนะครับ ซึ่งขั้นตอนการตรวจสอบจำนวนเฉพาะของเอราทอสเทนิสนะครับมีดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ เขียนจำนวนนับตามลำดับนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 50 นะครับเด็กๆเราก็เขียนลงไปเลยนะครับ1ถึง50 2 ขีดค่า 1 ทิ้ง เนื่องจาก 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ จากที่เราเช็คมาแล้วนะครับ 1 มีตัวประกอบแค่ 1 ตัว ดังนั้นไม่ตรงตามนิยามของจำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้นเราขีด 1 ทิ้งได้เลยนะครับ ข้อที่ 3 วงกลม 2 ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะตัวแรกนะครับ และขีดค่าทุกๆจำนวนนะครับที่ 2 หารลงตัว ก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับจำนวนใดที่เป็นจำนวนคู่นะครับ เราขีดออกหมดเลย เพราะว่า 2 หารลงตัวแน่นอน ข้อที่ 4 วง 3 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะตัวถัดไปนะครับ ต่อจากนั้นให้ขีดค่าทุกๆจำนวนนะครับที่ 3 หารลงตัวนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราท่องสูตรคูณเมษ3นะครับเด็กๆ เราก็จะเห็นตัวเลขที่ 3 หารลงตัวดังนั้นเราก็ขีดออกได้เลยนะครับเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ วงตัวเลข 5 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะถัดจาก 3 นะครับเด็กๆ ต่อจากนั้นก็ขีดค่าทุกตัวนะครับที่ 5 หารลงตัวนะครับเด็กๆ ก็คือ 5 จะหารลงตัวจำนวนที่ลงท้ายด้วย 5 และ 0 นั่นเองนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราก็ขีดได้เลย ต่อไปนะครับข้อที่ 6 วง 7 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะตัวถัดมานะครับ ต่อจากนั้นให้ขีดค่าทุกๆจำนวนนะครับที่ 7 หารลงตัว มีตัวเลขไหนบ้างเราก็เช็คเลยครับท่องแม่สูตรคูณแม่7นะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้นักเรียนวงล้อมจำนวนที่ไม่ได้ถูกขีดค่านะครับ เพราะว่านั่นคือจำนวนเฉพาะนะครับของเราทั้งหมดระหว่าง1ถึง50 นั่นเองนะครับเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูเลยครับว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง50 ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง50นะครับก็จะมี 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ 47 นั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการหาจำนวนเฉพาะของเอราทอสเทนิสนะครับเด็กๆ นอกจากการตรวจสอบจำนวนเฉพาะนะครับโดยวิธีของเอราทอสเทนิสแล้วนะครับ เราก็ยังมีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะโดยวิธีอื่นอีกนะครับเด็กๆ วิธีการตรวจสอบวิธีที่2นะครับ ตรวจสอบจำนวนเฉพาะโดยการแยกตัวประกอบนั่นเองนะครับเด็กๆ โดยมีวิธีการดังนี้นะครับ 1. นักเรียนจะต้องแยกตัวประกอบของจำนวนนั้นๆนะครับ 2. ตรวจสอบว่าตัวประกอบของจำนวนนั้นมีเพียง 1 และตัวมันเองหรือไม่ที่เป็นตัวประกอบนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับก็คือถ้าจำนวนนั้นมีเพียง 1 และตัวมันเองเป็นตัวประกอบนะครับ แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ทีนี้คุณครูจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะครับว่า วิธีการตรวจสอบโดยวิธีการแยกตัวประกอบจะสามารถทำได้ยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับให้นักเรียนตรวจสอบว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับเด็กๆ ข้อที่1นะครับ8เราก็แยกตัวประกอบของ8นะครับ ซึ่งได้แก่ 1 คูณ 8 เท่ากับ8นะครับ และ 2 คูณ 4 เท่ากับ 8 นั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวประกอบของ 8 เนี่ยมีทั้งหมด 4 ตัวก็คือ 1 2 4 และ 8 ไม่ตรงกับนิยามของเรานั่นเองนะครับ ดังนั้น 8 จึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 13 นะครับ เราก็แยกตัวประกอบของ 13 นะครับ ซึ่งได้แก่ 1 คูณกับ 13 นั่นเองนะครับ เด็กๆ มีแค่ 2 ตัว ดังนั้นตรงกับนิยามของเราก็คือมีตัวประกอบแค่ 2 ตัวนั่นเอง ดังนั้น 13 ของเราก็เลยเป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 3 29 เราก็แยกตัวประกอบของ 29 นะครับเด็กๆ ก็จะได้แก่ 1 และ 29 นั่นเองนะครับเด็กๆ ซึ่งตรงกับนิยามของจำนวนเฉพาะนะครับที่มีแค่ 2 ตัวประกอบ ก็คือ 1 และตัวมันเอง ดังนั้น 29 ของเราจึงเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ ตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 66 นะครับ เราก็แยกตัวประกอบของ 66 เลยนะครับ ก็จะได้แก่ 1 คูณ 66 นะครับ 2 คูณ 33 3 คูณ 11 นะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าตัวประกอบทั้งหมดของ 66 นะครับ ก็ได้แก่นะครับ 1 2 3 11 33 และก็ 66 นะครับ ซึ่งไม่ตรงตามนิยามของจำนวนเฉพาะนะครับ ดังนั้น 66 ของเราจึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ 141 เราก็แยกตัวประกอบทั้งหมดของ 141 นะครับ ก็จะได้แก่ 1 คูณ 141 นะครับ 3 คูณอยู่กับ 47 ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะครับตัวประกอบของ 141 ก็จะมี 1 3 47 และก็ 141 นะครับเด็กๆ ซึ่งไม่ตรงตามนิยามของจำนวนเฉพาะ ดังนั้น 141 จึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ ข้อต่อไปข้อที่ 6 163 นะครับ เราก็แยกตัวประกอบของ 163 ก่อนนะครับเด็กๆ ซึ่งได้แก่ 1 และ 163 เท่านั้น ซึ่งตรงกับนิยามของจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ ดังนั้น 163 นะครับ จึงเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือวิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะโดยการแยกตัวประกอบนะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ดูวิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะของเอราทอสเทนิสและโดยวิธีการแยกตัวประกอบไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีสุดท้ายสำหรับบทเรียนนี้นะครับเด็กๆ ก็คือการตรวจสอบจำนวนเฉพาะโดยวิธีการหารด้วยจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ ซึ่งจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นแรกเลยนักเรียนจะต้องหาจำนวนเฉพาะนะครับที่เมื่อยกกำลังสองแล้วจะต้องไม่มากกว่าจำนวนที่เราต้องการเช็คนะครับเด็กๆ 2. นักเรียนจะต้องนำจำนวนเฉพาะข้างต้นนะครับ จากข้อแรกมาหารจำนวนที่เราต้องการตรวจสอบนะครับ ข้อที่3นะครับ ถ้านำมาหารแล้วลงตัวนะครับ แสดงว่าจำนวนนั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ และ 4 ถ้าหารแล้วไม่ลงตัวนะครับ แสดงว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ เพื่อให้เด็กได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ คุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะครับว่าวิธีการหานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวอย่างนะครับให้นักเรียนตรวจสอบว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับ ข้อที่1นะครับ 51 ในขั้นแรกเลยนะครับ เด็กๆก็ต้องหาจำนวนเฉพาะนะครับ ที่เมื่อยกกำลังสองแล้ว ไม่เกินจำนวนที่เราต้องการจะเช็ค ก็คือไม่เกิน 51 นั่นเองนะครับเด็กๆ ซึ่งจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับที่ยกกำลังสองแล้ว ไม่เกิน 51 ก็ได้แก่นะครับ 2 เมื่อยกกำลังสองก็ได้ 4 นะครับ 3 เมื่อยกกำลังสองก็ได้ 9 5 เมื่อยกกำลังสองก็ได้ 25 และตัวสุดท้ายนะครับ 7 เมื่อยกกำลังสองก็ได้ 49 นั่นเองนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราก็นำจำนวนเฉพาะนะครับที่เราตรวจสอบแล้วว่ายกกำลังสองไม่เกิน 51 นะครับ ไปหารกับ 51 นั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนเฉพาะตัวแรกที่เราต้องนำไปหารนะครับก็คือ 2 นะครับ ซึ่ง 2 เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นเราไม่สามารถหาร 51 แล้วลงตัวแน่นอน ดังนั้นคุณครูจะขอข้ามไปเป็น 3 เลยนะครับ วิธีทำนะครับเราก็นำ3ไปหาร 51 นะครับเด็กๆ 51 ก็จะอยู่ข้างในนะครับ ส่วน 3 ก็เป็นตัวหารที่อยู่ข้างนอก 3 คูณ 1 เป็น 3 นะครับ 5 ลบ 3 ก็เหลือ 2 ดึง 1 ลงมานะครับ 3 คูณ 7 เป็น 21 21 ลบ 21 เหลือ 0 นั่นก็คือนะครับ 51 หารด้วย 3 ลงตัว แสดงว่า 51 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราก็หยุดวิธีการตรวจสอบเพียงแค่นี้นะครับเด็กๆ เมื่อเราพบว่ามีจำนวนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่ง หารแล้วลงตัวนะครับเด็กๆ แสดงว่าจำนวนนั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะแน่นอน เราก็จะจบการหารหรือว่าจบการตรวจสอบของเราแค่นี้นะครับเด็กๆ และก็สรุปได้ทันทีว่าจำนวนนั้นไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 2 143 นะครับ เช่นเคยละครับ เราก็ต้องหาจำนวนเฉพาะนะครับที่เมื่อยกกำลังสองแล้วจะต้องไม่เกิน 143 นะครับเด็กๆ ซึ่งจำนวนเฉพาะจำนวนนั้นก็ได้แก่ 2 นะครับ ยกกำลังสองเท่ากับ 4 3 ยกกำลังสองเท่ากับ 9 5 ยกกำลังสองเท่ากับ 25 7 ยกกำลังสองเท่ากับ 49 และ 11 นะครับ ซึ่งยกกำลังสองแล้วได้ 121 เช่นเคยเลยครับ เมื่อเราพิจารณานะครับ 2 ไม่สามารถหาร 143 ลงตัวแน่นอน ดังนั้นคุณครูจะต้องข้ามไปตรวจสอบจำนวนเฉพาะถัดไปนะครับ ก็คือ 3 นั่นเอง 3 หาร 143 นะครับ 143 ก็อยู่ด้านใน 3 ก็อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นตัวหาร 3 หาร 1 ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องขยับไปอีก1ตำแหน่ง ก็คือ 3 หาร 14 นั่นเอง 3 4 เป็น 12 นะครับ 14 ลบ 12 เหลือเศษ 2 นะครับ เราก็ดึง 3 ลงมา 3 คูณ 7 เป็น 21 23 ลบ 21 ก็เหลือเศษ 2 นะครับ นั่นก็คือ 143 หารด้วย 3 ไม่ลงตัวนะครับ แต่เรายังสรุปไม่ได้นะครับ เด็กๆว่า 143 เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ เราก็ต้องเลื่อนขยับไปเช็คจำนวนเฉพาะถัดไปนะครับ ซึ่งจำนวนเฉพาะถัดไปก็คือ 5 นะครับเด็กๆ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าตัวเลขที่ 5 สามารถหารได้ลงตัวนั้น จะต้องลงท้ายด้วย 0 และ 5 เท่านั้น ดังนั้น 5 จะไม่สามารถหาร 143 ลงตัวแน่นอน ครูจะต้องข้ามไปเช็คจำนวนเฉพาะถัดไปนะครับ ก็คือ 7 นั่นเอง ดังนั้น 7 หาร 143 นะครับ 143 ก็อยู่ด้านใน และ 7 ก็อยู่ด้านนอกนะครับ 7 คูณ 2 เป็น 14 นะครับ 14 ลบ 14 ก็เหลือ 0 ดึง 3 ลงมานะครับเด็กๆ เนื่องจากเห็นว่า 7 หาร 3 ไม่ได้นะครับ ดังนั้น 143 หารด้วย 7 ก็เท่ากับ 20 เศษ 3 นั่นเองนะครับเด็กๆ ซึ่งนั่นก็คือ 143 หารด้วย 7 ไม่ลงตัวนั่นเองนะครับเด็กๆ ทีนี้เรามาเช็คจำนวนเฉพาะตัวสุดท้ายนะครับว่า 11 จะหาร 143 ลงตัวหรือไม่นะครับเด็กๆวิธีทำเลยนะครับ 11 หารด้วย 143 143 ก็อยู่ด้านในนะครับ 11 เป็นตัวหารก็อยู่ด้านนอก 11 1 เป็น 11 นะครับ 14 ลบ 11 ก็เหลือ 3 นะครับเด็กๆ ดึง 3 ลงมานะครับ 11 คูณ 3 เป็น 33 33 ลบ 33 ก็จะเหลือเศษ 0 นั่นก็คือ 143 นะครับ หารด้วย 11 ลงตัว ดังนั้นเราจึงสรุปได้ทันทีเลยครับว่ามี 11 ซึ่งหาร 143 ลงตัว 143 จึงไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะครับสำหรับวิธีการเช็คจำนวนเฉพาะโดยวิธีการหารนะครับ ตัวอย่างนะครับให้นักเรียนตรวจสอบว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ 197 เช่นเคยเลยครับ เราก็ต้องตรวจสอบว่าจำนวนเฉพาะที่เมื่อยกกำลังสองแล้วไม่เกิน 197 นั้นมีจำนวนใดบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ 2 ยกกำลังสองเท่ากับ 4 นะครับ 3 ยกกำลังสองเท่ากับ 9 5 ยกกำลังสองเท่ากับ 25 7 ยกกำลังสองเท่ากับ 49 11 ยกกำลังสองเท่ากับ 121 และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ 13 ยกกำลังสองเท่ากับ 169 นั่นเองนะครับเด็กๆ เมื่อเราพิจารณานะครับจำนวนเฉพาะตัวแรกนะครับ2นะครับซึ่งเป็นจำนวนคู่แน่นอนครับจะไม่สามารถหาร 197 ลงตัวแน่นอน ดังนั้นเราก็ข้ามไปตรวจสอบโดยใช้ 3 เลยนะครับเด็กๆ 3 นะครับหาร 197 นะครับเด็กๆ เช่นเคยนะครับ เขียนลงไปในเครื่องหมายหารเลยนะครับ 3 หาร 1 ไม่ได้เราก็ขยับไปอีก 1 ตำแหน่งนะครับเด็กๆ ก็จะเป็น 19 3 6 เป็น 18 นะครับ 19 ลบ 18 ก็เหลือ 1 นะครับ เราก็ดึง 7 ลงมานะครับ 3 5 15 17 ลบ 15 ก็เหลือเศษ 2 นะครับเด็กๆ นั่นก็คือ 197 หารด้วย 3 ไม่ลงตัวนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องข้ามไปเช็คตัวเลขถัดไปนะครับ นั่นก็คือ 5 นั่นเอง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า 5 จะสามารถหารจำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 และ 5 เท่านั้นนะครับเด็กๆ ดังนั้น 5 จะไม่สามารถหาร 197 ลงตัวแน่นอน เราก็ต้องข้ามไปใช้จำนวนเฉพาะตัวถัดไปนะครับ นั่นก็คือ 7 นั่นเองนะครับเด็กๆ 197 หารด้วย 7 นะครับ 197 ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ส่วน 7 เป็นตัวหารก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ 7 หาร 1 ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องขยับไปอีก 1 ตำแหน่งนะครับ ก็เป็น 19 นะครับ 7 2 เป็น 14 19 ลบ 14 ก็เหลือ 5 นะครับเด็กๆ เราก็ดึง 7 ลงมานะครับ 7 8 เป็น 56 57 ลบ 56 ก็จะเหลือเศษ 1 นั่นเองนะครับเด็กๆ นั่นก็คือ 197 หารด้วย 7 ไม่ลงตัวนั่นเองนะครับเด็กๆทีนี้เราก็ยังไม่จบนะครับเราก็ต้องนำจำนวนเฉพาะตัวถัดไปมาหารนะครับ นั่นก็คือ 11 นั่นเอง 11 หาร 197 นะครับ 197 ก็จะอยู่ด้านในนะครับ 11 ก็จะอยู่ด้านนอก 11 1 เป็น 11 นะครับ 19 ลบ 11 ก็จะเหลือ 8 นั่นเอง เราก็ดึง 7 ลงมานะครับ 11 7 เป็น 77 นะครับ 87 ลบ 77 ก็จะเหลือ 10 นะครับเด็กๆ นั่นก็คือ 197 หาร 11 ไม่ลงตัวเช่นเคยนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราก็ต้องไปเช็คตัวสุดท้ายแล้วนะครับว่า 13 จะหาร 197 ได้ลงตัวหรือไม่นะครับจำนวนเฉพาะตัวถัดไปนะครับ 13 นะครับ หาร 197 นะครับ 197 ก็อยู่ด้านในนะครับ 13 ก็อยู่ด้านนอก 13 1 เป็น 13 นะครับ 19 ลบ 13 นะครับ ก็จะเหลือ 6 เราก็ดึง 7 ลงมานะครับ 13 5 เป็น 65 นะครับเด็กๆ 67 ลบ 65 ก็จะเหลือ 2 นะครับ นั่นก็คือ 197 หาร 13 ไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนเฉพาะที่เมื่อยกกำลังสองแล้ว น้อยกว่า 197 เนี่ย ไม่มีจำนวนเฉพาะตัวใดที่หาร 197 ลงตัวเลยนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 197 นั้นเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือวิธีการตรวจสอบจำนวนเฉพาะโดยวิธีการหารนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆสำหรับในหัวข้อที่คุณครูนำมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ สามารถวนกลับไปดูวิดีโอซ้ำอีกรอบได้นะครับ และเช่นเคยเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองทำเพื่อเป็นการฝึกทบทวน ในหนังสือเรียนชุดกิจกรรมพัฒนาการคิด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หน้า 18 ถึงหน้า 19 เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดส่งมาให้คุณครูตามแนวทางที่โรงเรียนกำหนด และเช่นเคยก่อนจากกัน เด็กๆทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ คุณครูขอตัวก่อน สวัสดีครับ